สวัสดีครับ วันนี้ Huami Solarcell นะครับ มาติดตั้งปั้มน้ำนะครับ อยู่บ้านหนองหมากแซวนะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ตัวนี้สเปคปั๊มนะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้แผงโพลีฟูลเซลล์นะครับ สามแผง test ระบบครับ ตอนนี้แดดประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ลูกค้าติดตั้งนะครับ เป็นแผงมือสองนะครับ แผงตัวนี้ออกจากโซลาร์ฟาร์มนะครับ ไปดูปริมาณน้ำกันครับผม ระยะส่งรวมหย่อนนะครับ เก้าสิบห้า เมตรนะครับ ตัวนี้หย่อน สามสิบสอง เมตร ท่อออกนิ้วสองนะครับ ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ